นำร้านรีวอร์ดสำหรับพี่พี่มาเก็ตเตอร์นะคะขั้นตอนที่หนึ่งให้เข้าไปที่หน้าแนะนำเพื่อนคะ่ะกดแนะนำร้านรีวอร์ดนะคะเลือกประเภทที่จะแนะนำร้านรีวอร์ดนะคะ ให้ทางร้านรีวอร์ดที่พี่ๆไปแนะนำสแกน QR Code สมัครได้เลยค่ะเมื่อทางร้านสแกนเรียบร้อยแล้วนะคะทางระบบจะขึ้นตามหน้าตาแบบนี้เลยค่ะจะมีแจ้งเบอร์ของพี่ๆร์เกเตอร์ที่ไปแนะนำร้านค้านะคะสามารถตรวจสอบได้ก่อนทำการสมัครค่ะหลังจากนั้นให้ทางร้านนะคะกรอกเบอร์มือถือ10หลักนะคะเพื่อรอรับ OTP ค่ะ เมื่อ OTP เข้าเรียบร้อยแล้วให้พี่ๆทางร้านค้าสามารถกรอก OTP เพื่อทำการยืนยันได้เลยนะคะหลังจากนั้นเข้ามาที่หน้าสมัครให้พี่ๆทางร้านค้ากรอกข้อมูลการสมัครให้ครบถ้วนเรียบร้อยคะ่ะชื่อร้านเป็นนิติบุคคลหรือบุคคลธรรมดานะคะชื่อเจ้าของร้านนามสกุลเจ้าของร้านขั้นตอนนี้สำคัญมากๆเลยคะ่ะ พี่จะต้องกรอกชื่อและนามสกุลให้ตรงกับธนาคารที่พี่จะผูกไว้สำหรับการเบิกถอนรายวันในการใช้แอปพลิเคชันนะคะกรอกข้อมูลส่วนอื่นให้ครบถ้วนทั้งตำแหน่งที่ตั้งร้าน อยู่จังหวัดอะไรพื้นที่ไหนระบุให้ชัดเจนนะคะต่อไปนะคะคือการปักตำแหน่งหมุดล้านนะคะเป็นเส้นละติจูดรองติจูดนะคะสามารถทำตามได้ดังนี้เลยค่ะเข้าไปที่แอป g o o g l e Map นะคะเลือกตำแหน่งวงกลมสีฟ้า,ฟาคือวงกลมปัจจุบันของคุณพี่ค่ะกดค้างที่หน้าจอนะคะจะมีตัวเลขชุด ละติจูดลองติจูดขึ้นมาค่ะสามารถเข้าไปใส่ในหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะคะอาจจะทําตามนี้ได้เลยค่ะก็คือวางไว้ที่ด้านบนนะคะกดคัดลอกชุดแรกมาวางในช่องละติจูดนะคะกดคัดลอกเลขชุดที่2มาวางในช่องลองติจูดค่ะเพียงเท่านี้พี่ๆก็จะได้แมปร้านที่ตรงอย่างแน่นอนนะคะอย่าลืมลบ ชุดตัวเลขที่เราคัดลอกมาวางด้านบนนะคะหลังจากนั้นตรวจสอบข้อมูลให้เรียบร้อยค่ะอัปโหลดรูปหน้าร้านตั้งรหัสผ่านรหัสผ่านนี้สำคัญมากเลยนะคะห้ามลืมเลยค่ะเมื่อตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยแล้วให้พี่กดที่สมัครเข้าร่วมได้เลยนะคะหลังจากนั้นจะขึ้นหน้าตาแบบนี้ค่ะรอระยะเวลาที่แอดมินตรวจสอบข้อมูล ระยะเวลา2 3วันนะคะหลังจากนั้นให้แอดไลน์แอดมาที่ Fy Food Paying Reward พิมพ์ตามนี้ได้เลยนะคะ F O O D P A Y I N G R E W A R D กดค้นหาได้เลยนะคะจะขึ้นหน้าตาแบบนี้เลยค่ะพี่สามารถเพิ่มเพื่อน และก็ส่งข้อมูลตามที่น้องแอดมินแจ้งมาเลยนะคะหลังจากนั้นทางแอดมินจะส่งข้อกำหนดสัญญาในการทำร้านรีวอร์ดให้พี่ๆได้อ่านค่ะหลังจากที่พี่ๆอ่านเรียบร้อยแล้วให้พี่พิมพ์ยอมรับตกลงมานะคะหลังจากนั้นแอดมินจะทำการเปิดระบบร้านรีวอร์ดให้ได้เลยค่ะหลังจากนั้นให้ทางร้านค้ารีวอร์ดเข้าสู่ระบบได้ตามปกติเลยค่ะ